วัดสว่างหัวนาคำ ตำบลหัวนาคำ อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ ความเป็นมา วัดสว่างหัวนาคำ เป็นวัดเก่าแก่ประจำหมู่บ้านมาช้านาน เดิมชาวบ้านเรียกกันว่า วัดบ้าน หรือวัดใหญ่ ตั้งอยู่เลขที่ สอง หมู่ที่ หนึ่ง บ้านหัวนาคำ ตำบลหัวนาคำ อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาครั้งแรก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบสอง ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้ก่อสร้างอุโบสถหลังใหม่ขึ้นแทนอุโบสถหลังเก่าที่ทรุดโทรม แล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และได้ขอพระราชทานขยายเขตวิสุงคามสีมาเพิ่ม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ดินตั้งวัดมีเนื้อที่ สิบเอ็ด ไร่ สาม งาน แปดสิบเจ็ด ตารางวา พื้นที่ตั้งวัดและบริเวณโดยรอบเป็นที่ราบเรียบ ลักษณะสี่เหลี่ยม มีถนนและหมู่บ้านล้อมรอบ ความสำคัญของวัด วัดสว่างหัวนาคำในยุคปัจจุบัน โดยการนำของหลวงพ่อพระครูศรีปริยัติโชติธรรม มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากในหลาย ๆ ด้าน ประวัติหลวงพ่อพระพุทธวิชัยญาณ หลวงพ่อพระพุทธวิชัยญาณ ชื่อที่ชาวบ้านเรียกกันแต่เดิมว่า หลวงปู่ใหญ่ เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ประจำวัดหมู่บ้านมาช้านาน เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัด ปัจจุบัน องค์หลวงพ่อพระพุทธวิชัยญาณ ได้ประดิษฐานอยู่บนบุษบกภายในอุโบสถสิมอีสานไม้พันชาติ ประวัติหลวงพ่อศิลา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ทางวัดพร้อมด้วยชาวบ้านหัวนาคำ ได้ร่วมใจกันสร้างหลวงพ่อพระพุทธวิชัยญาณองค์จำลองขึ้น เพื่อเป็นที่กราบไหว้สักการะบูชา ชาวบ้านจึงนิยมเรียกว่า หลวงพ่อศิลา เชิญเที่ยววัดไทย ชมเอกลักษณ์ไทย อนุรักษ์ศาสนสถานที่เป็นของไทยต่อไป